เอาแล้วคีย์บอร์ด 60% ยอดนิยมจาก EGA รอบนี้กลับมาอัปเกรดน่าใช้แถมราคาจับต้องได้คุ้มๆในคลิปนี้เฟซจะพาทุกคนไป mod กันด้วย พร้อมแล้วหยิบข้าวขนมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ สวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear แล้วก็ชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เฟซมากับคีย์บอร์ดตัวใหม่ล่าสุดจากทาง EGA ที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆกับ EGA Type MGK2 แถมในคลิปนี้พิเศษเฟซจะพาทุกคนไป mod กันด้วย เราชมไปพร้อมๆกันค่ะว่าน้องเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงกันบ้าง อย่างแรกเราไปเริ่มแกะกล่องกันเลย ครั้งแรกที่ได้เจอกล่องของ EGA นะคะเฟซรู้สึกว่าการดีไซน์ค่อนข้างสวยมากๆ ส่วนใหญ่ EGA ก็จะเป็นแนวๆนี้แหละเนาะ ด้านหน้ากล่องของเขาก็จะโชว์ฟังก์ชันหลักๆมาอยู่แล้วค่ะ ส่วนด้านหลังก็จะมีสเปคแบบจัดหนักจัดเต็มรายละเอียดเยอะมากขึ้น การดีไซน์กล่องเขาสวยจริงๆทุกคน ไปเปิดกล่องดูด้านในกัน อย่างแรกที่เจอเลยเนี่ยจะเป็นใบคู่มือนะคะ ตรงนี้ข้อมูลค่อนข้างจะครบถ้วน ส่วนพ่อหนุ่มรูปหล่อของเราค่ะ อยู่ในถุงมาอย่างดีเลย แถมที่ครอบพลาสติกมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวไว้เราค่อยไปรีวิวกันค่ะ อันนี้ preview แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้ม ของในกล่องยังไม่หมดค่ะ ยังมีกล่องนี้อยู่ที่การดีไซน์เข้ากับกล่องใหญ่มากๆ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นพวกของแถมต่างๆ อย่างเช่นที่ดึง keycap ที่ดึงสวิตช์นะคะ ในคลิปอาจจะถ่ายมาให้ไม่ครบ แล้วก็จะมีสายการเชื่อมต่อมาให้ด้วยค่ะ จะเป็นพอร์ต USB Type A to Type C ตรงนี้เหมือนสายชาร์จโทรศัพท์นิดนึง ของในกล่องก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มาเข้าสู่ช่วงป้ายยาแบบจัดหนักจัดเต็มกันค่ะ part นี้เฟสขอเริ่มที่การดีไซน์รวมถึงสเปคไปด้วยนะคะ น้อง EGA Type MGK2 เนี่ยเป็นคีย์บอร์ด 60% มีปุ่มทั้งหมด 61 ปุ่ม แล้วก็เป็น Mechanical Switch ทั้งหมดเลยนะคะ โดยไซส์คีย์บอร์ดขนาดนี้เนี่ยการใช้งานแรก ๆ อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ใช้ full size มา แต่น้องก็ยังมีข้อดีอยู่ค่ะ ด้วยขนาด 60% เนี่ยจะช่วยให้พื้นที่ของโต๊ะเราอ่ะมีพื้นที่มากขึ้นนะคะ สามารถกวาดเมาส์เอยหรือว่าวางของต่างๆ ได้เยอะมากขึ้น หากใครกังวลว่าเฮ้ยปุ่มมันจะไม่ครบหรือเปล่า ใช้ฟังก์ชันนี้ไม่ได้หรือเปล่า จริงๆ บอร์ดตัวนี้เขาใส่ฟังก์ชันมาให้เรียบร้อยแล้ว สามารถกดปุ่มฟังก์ชันเพื่อใช้งาน F1 ถึง F12 ก็ได้ หรือจะเป็นปุ่ม media ต่างๆ ที่สกรีนมาใน keycap ตรงนี้แล้ว ไม่ต้องกังวลว่าจะใช้ไม่ได้นะคะ แต่มันจะติดแค่ใช้ไม่สะดวกแค่นั้นเลย ยังไงลองเก็บตรงนี้ไปตัดสินใจก่อนได้ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากลองเล่น 60%นะ ตัว body ของเขาจะเป็นสีขาวอย่างเดียวค่ะ มีการสกรีนลายเขียนว่า EGA พร้อมกับฟอนต์ที่น่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือจีนนี่แหละอยู่ข้างๆด้วย ก็จะทำให้ตรงนี้เนี่ยดูเป็นเอกลักษณ์ของทาง EGA นิดนึงสำหรับวัสดุ body ของเขาจะเป็นพลาสติกนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าตามราคาแล้วกันเนาะ ส่วนใหญ่ rate ราคาประมาณนี้ก็จะเป็นพลาสติกอยู่แล้ว ตัวเฟรมเขาดีไซน์มาให้ปิดตัวฐานสวิตช์นะคะ ในท้องตลาดส่วนใหญ่การดีไซน์ 60% ก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกคน ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากสักเท่าไหร่ มาดูกันที่พอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างค่ะ ตัวนี้จะเป็น USB Type C บริเวณของพอร์ตเนี่ยจะอยู่ติดริมซ้ายสุดของคีย์บอร์ดเลยนะคะ รองรับการถอดเปลี่ยนสายได้ ใครจะใช้สาย custom เพิ่มเติม หรือว่าสายที่แถมมาให้ในกล่องเนี่ยก็สามารถใช้ได้ค่ะ ส่วนด้านหลังกล่องตัวนี้เป็นเอกลักษณ์สักนิดนึง เขามีการเล่นลวดลายขีดๆมานะคะ แล้วก็จะมีฟีดยางทั้งหมด 4 จุดค่ะ ช่วยกันลื่นแล้วก็ยกระดับคีย์บอร์ดด้วย ตัวนี้น่าเสียดายเนาะไม่มีตัวปรับระดับนะคะ ส่วนตรงกลางคีย์บอร์ดด้านหลังเนี่ยเขาจะมีสอนการใช้โหมดบลูทูธให้ด้วย เราสามารถพลิกมาอ่านตรงนี้เพิ่มเติมได้ แล้วก็ถัดมาอีกนิดนึง เราจะเจอกับสวิตช์ที่เอาไว้เปิดปิดโหมดบลูทูธนั่นเองค่ะ เลือก on off ได้ผ่านตรงนี้เลยงั้นขอพาทุกคนมาเจาะลึกเรื่องระบบการเชื่อมต่อกันบ้างค่ะ ตัวนี้เขาชูมาเป็นเอกลักษณ์เด่นๆเลย เพราะน้องคนนี้สามารถใช้งานได้ถึง 2 โหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเสียบสายผ่าน Type C หรือจะเป็นการใช้งานไร้สายแบบบลูทูธ เรียกได้ว่าครอบคลุมทั้งการเล่นเกมที่เสียบแบบคอมหรือว่าโน้ตบุ๊ก หากใครอยากเอาไปพิมพ์งานใน iPad มือถือก็สามารถใช้ได้ค่ะ ในด้านการเชื่อมต่อเนี่ยก็ไม่ยากเลย เพียงแค่เราเนี่ยไปสวิตช์ด้านหลังให้เป็น on ก่อน จากนั้นเลือกโปรไฟล์ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อ โดยตัวนี้เนี่ยรองรับถึง 4 เครื่องพร้อมกันเลยนะคะ โดยโปรไฟล์เนี่ยจะอยู่ที่เลข 1 2 3 4 ถ้าอยากใช้โปรไฟล์ไหนเนี่ยให้กดปุ่มฟังก์ชัน 2 นะคะ ตามด้วยตัวเลขที่ต้องการ ค้างไว้ 3 วิสักพักก็จะมีไฟกระพริบค่ะ เราเข้าไปที่ device ที่ต้องการจะเชื่อมต่อได้เลย กด pair ปุ๊บ แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้ปั๊บ แค่นี้ง่ายๆ หรือใครมีอุปกรณ์อื่นเนี่ยก็สามารถกดฟังก์ชันตามด้วยเลขที่ต้องการ แค่นี้ก็จะสวิตช์ไปใช้ที่อุปกรณ์นั้นแล้วสำหรับสเปคเพิ่มเติมในด้านการใช้งานไร้สายนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีแบตเตอรี่ในตัวอยู่ที่ความจุ 1,550 มิลลิแอมป์ใครอยากใช้งานนานๆ ไม่อยากชาร์จบ่อยเนี่ยแนะนำให้ปิดไฟ RGB นะคะ อาจจะใช้ได้ยาวนานถึง 1 สัปดาห์หรือว่า 2 สัปดาห์เลย ส่วนเรื่องวิธีการดูแบตตอนนี้เฟยก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่มีวิธีเดียวค่ะก็คือการเสียบสายชาร์จเลย จะมีไฟขึ้นตรงบริเวณ spacebar นิดนึง ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็น่าจะเป็นแบตอ่อนนะคะ เต็มสุดก็จะเป็นสีเขียว วิธีตอนนี้ที่ชัวร์สุดก็คือชาร์จไปตอนที่เราไม่ได้ใช้งานเลย หรือว่าถ้าเกิดมีอัปเดตเพิ่มเติมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเฟยจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้นะคะ ลองเข้าไปอ่านกันได้ มาดูที่ส่วนของ keycap กันบ้างค่ะ ตัวนี้เขาใช้วัสดุ keycap เป็น ABS ค่ะทำการยิงเลเซอร์ทะลุไฟลอดบริเวณตัวอักษรภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะ ฟอนต์ไทยเนี่ยเขาจะเป็นการสกรีนลงไป ถ้าเกิดใครไม่ชอบตัว keycap เนี่ยก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ค่ะ เดี๋ยวนี้มีร้านที่จำหน่าย keycap ขนาดไซส์ 60% เยอะพอสมควรและไม่ต้องกังวลว่ามันจะหายากหรือเปล่า จริงๆ ขนาดมันเหมือนแบบ full size เลยทุกคน แต่แค่บางปุ่มมันไม่ได้เอามาใส่แค่นั้น และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของสวิตช์โดยตัวนี้เนี่ยเขาใช้ของแบรนด์ Outemu มาเลยนะคะ จะมีสวิตช์ให้เลือกถึง 3 แบบเลยนั่นคือ Red Blue Brown Linear Clicky Tactile ใครชอบ feel กดแบบไหนเนี่ยสามารถเลือกได้ตามใจเลยค่ะ อย่างตัวที่เฟซได้มาจะเป็นตัว Brown Switch นะคะ เป็นสวิตช์แบบ tactile 2 จังหวะเสียงเบา จะมีแรงต้านนิดๆเหมาะสำหรับคนที่อยากกดมันๆแต่ว่าไม่อยากให้เน้นเสียงดังมากเกินไป ส่วนสวิตช์ Outemu ที่เขามาใช้รอบนี้ค่ะรองรับการกดได้มากถึง 50 ล้านครั้งเลยนะ เรียกได้ว่ากดให้มือแตกกันไปเลยดีกว่าค่ะ ในด้านของสเปคคีย์บอร์ดก็จะมีประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเฟซขอพาทุกคนไป mod กันเลยดีกว่า บอกเลยว่าฟีเจอร์เด็ดๆอยู่ในช่วงนี้เยอะมาก อย่างแรกที่ต้องทำกับการ mod เลยคือเราจะถอดทุกอย่างออกให้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น keycap เอยสวิตช์เอยและแน่นอนค่ะตัวนี้เนี่ยรองรับการถอดเปลี่ยน hot swap ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยจะ mod นู่นนี่นั่นเนี่ยสามารถทำได้ยากหรือเปล่า ตัวนี้ดึงปุ๊บก็ออกมาปั๊บเลยค่ะ หลังจากถอดครบทั้งบอร์ดเป็น bare bone แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องไขน็อตออกด้วยนะคะพวกอุปกรณ์เนี่ยก็ใช้ไขควงได้เลย ถ้าเกิดใครไม่มีเดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะน็อตตรงนี้เขายึดไว้ไม่เยอะค่ะมีแค่นี้เลย พอยกเพจปุ๊บก็จะเจอกับแผงวงจร ตัวแผงวงจรเนี่ยก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมถอดสายไฟตรงด้านหลังด้วยที่เชื่อมกับแบตเตอรี่อยู่ แค่นี้ก็จะแยกร่างได้แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่ม mod ตัวเคสกันค่ะ เฟซจะใช้ Poron Foam เนี่ยในการ mod ก่อนนะคะ จะวางไว้ตรงด้านล่างนี้เลย ตรงนี้เฟซก็จะทำการตัดให้เท่ากับขนาดคีย์บอร์ดด้านใน อุปกรณ์ตรงนี้ค่ะสามารถหาซื้อได้ในแอปส้มมีร้านขายเยอะมาก ส่วนวิธีการตัดไม่ได้มีอะไรยากเลยทุกคนก็ใช้กรรไกรเนี่ยเล็มๆๆไปให้เข้าทรง รวมไปถึงการเจาะรูน็อตด้วยนะคะ พร้อมกับเว้นที่ตรงแบตเตอรี่ ถ้าเราไม่ได้เว้นหรือว่าไม่ได้เจาะรูเนี่ยบอกเลยว่างานหยาบมากๆตอนประกอบค่ะ แล้วก็อย่าลืมเจาะรูตรงสวิตช์ on off ของบลูทูธด้วยนะ โฟมตรงนี้ก็จะช่วยซับเสียงให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ไหนๆตัวนี้ไม่ได้มีการ mod มาให้เราก็ใส่ไปเลยนั่นแหละ หน้าตาออกมาจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนทำไม่ยากแต่ใช้เวลาสักนิดนึงงานละเอียดหน่อย แค่นี้ยังไม่จบจากงานโฟมค่ะ เฟซจะเอาสวิตช์ pad ตัวนี้เนี่ยมาติดตรงแผงวงจรด้วย ส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการซับเสียงจากสวิตช์เช่นเดียวกันนะคะ เฟซมีอุปกรณ์ก็เลยจะแปะ mod เข้าไปในตัวนี้ด้วย วิธีใช้ก็คือง่ายมาก เราสามารถเอาแผ่นเล็กๆเนี้ยไปแปะตรงรูของสล็อตสวิตช์ได้เลยทำการแปะให้ครบทั้งหมดเลยนะคะ หน้าตาตอนเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน ถ้าเกิดใครไม่มีอุปกรณ์นี้ก็สามารถเอา PE foam มาแทนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าใครมีงบก็ไปหาซื้อได้ เสร็จแล้วเฟซจะเอาไปพักในเคสก่อน แล้วเราจะมา mod ตัวสวิตช์กัน สวิตช์นี้เฟซจะทำการ lube ค่ะ หากใครซื้อ red switch ที่เป็น linear ไป หรือว่า brown switch ที่เป็น tactile เนี่ยก็สามารถ lube ได้นะคะ ช่วงนี้อุปกรณ์จะเยอะสักนิดนึงค่ะ เราก็ต้องมีตัวเปิดสวิตช์ก่อนทำการเปิดน้องให้หมดนะคะ แต่ต้องขอบอกไว้เลยว่าน้องสวิตช์อันนี้เนี่ยเปิดออกยากมาก มือเฟซแทบพังเลยค่ะ ถ้ามีงบเปลี่ยนสวิตช์นะคะ ก็ซื้อเปลี่ยนใหม่ไปให้หมดเลยก็ได้ แต่ไม่มีงบอยากลอง lube ก็สามารถทำได้ค่ะ วิธีแกะก็เลือกบั้งของตัวรับให้ดีนะคะ จากนั้นกดลงไป แค่นี้สวิตช์ก็จะเด้งขึ้นมาแล้วทำการแยก stem ตัว housing สปริงออกจากกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม lube กันเลย เฟซจะเริ่มจากตัวฐานก่อนนะคะ ให้เราเอาน้ำยาเนี่ย อันนี้เฟซซื้อมาจาก TB Mage ทำการทาไปที่ฐานของเขาค่ะ ทั้งตรงด้านข้างแล้วก็วนตรงกลางทำแบบนี้ให้ครบทุกอันเลย ส่วนของสปริงเนี่ยจะใช้น้ำยาแยกอีกอันนึงนะคะ เดี๋ยวเฟซจะทิ้งลิงก์ข้อมูลไว้ให้ใต้คลิปทำการหยดลงไปได้เลย แล้วก็ทำการเขย่าค่ะ ตรงนี้ก็จะช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะมาก เสร็จแล้วเอาสปริงตรงนี้เนี่ยมาใส่ตัวฐานด้านล่างให้ครบ วิธีนี้ก็จะช่วยลำดับขั้นตอนให้ง่ายขึ้น สุดท้ายแล้วเราจะเหลือตรงตัว stem ค่ะ วิธีการทาของเขาก็ใช้น้ำยาตัวที่ทากับฐานเนี่ยได้เลยนะ เอามาทาบริเวณด้านข้างทั้ง 4 จุดรวมไปถึงตรงกลางด้านในด้วย ไม่ต้องใช้จำนวนแบบหนามากเกินไปนะคะ ไม่งั้นมันจะ over lube feel จังหวะอะไรต่างๆ มันจะหายไป การ lube ตรงนี้ก็จะช่วยให้แบบหนึบมือมากขึ้น feel ดีมากขึ้น แล้วก็เรื่องของเสียงด้วยทาครบแล้วก็ไปวางไว้ได้เลยค่ะ จากนั้นเอาตัว housing เนี่ยปิดลงไป แค่นี้ก็จะได้สวิตช์ที่ lube แล้วเรียบร้อย จากนั้นทำการประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกัน อย่าลืมเสียบสายด้านหลังด้วยนะคะสำหรับตัวแผงวงจรแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ไม่งั้นจะใช้งานไร้สายไม่ได้นะทำการไขน็อตให้เรียบร้อย แค่นี้ก็จะเสร็จสำหรับการ mod แล้วค่ะ ในคลิปเฟซอาจจะไม่ได้ mod stabilizer นะคะ ถ้าเกิดใครอยาก mod จริงๆ เฟซแนะนำให้เปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยดีกว่า ก่อนจะไปฟัง sound test กันเฟซขอพูดเรื่องของโหมดไฟหน่อยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟแบบ Full RGB ค่อนข้างจะสวยงามมากๆ เดี๋ยวเฟซขอพาไปดูในส่วนนี้สักนิดนึงค่ะ มาพูดเรื่องของราคากันบ้างสำหรับตัวนี้ค่ะราคาเขาจะอยู่ที่ 1,390 บาท ถือว่าเป็น range ราคา 60% ที่ไม่ได้สูงจนมากเกินไป เป็นราคาที่กำลังดีในตลาดละกัน ส่วนใครที่คิดว่าเฮ้ยมีงบ 2,000 ควรซื้อตัวนี้ดีไหม ถ้าซื้อตัวนี้ไปเอาเงินที่เหลือเนี่ยไปซื้อของแต่งเพิ่มเติมน่าจะคุ้มกันค่ะ ถ้าใครสนใจคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้แล้วนะ ตอนนี้มีวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฟซจะทิ้งลิงก์ข้อมูลไว้ให้ใต้คลิปค่ะ มีให้เลือกทั้ง red blue brown เอาสวิตช์มา lube ได้ตามใจเลย แต่แนะนำว่าเป็น red กับ brown เด้อ blue lube นี่คือบ่ได้เลยทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันหากมีตรงไหนเฟซตกหล่นไปเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ เดี๋ยวเฟซจะไปหาคำตอบมาให้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วยและติดตามเฟซในช่องทางอื่นที่ขึ้นตรงหน้าจอนี้เลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าทุกคนบ๊ายบาย